นายกทักษิณชินวัตรครับ
เจ้า อัน เห็นพี่น้อง ได้ยินไหมครับ โอ้เสียงไมโครโฟนนี่มากีดกันความฮักเขาได้เลยนะ พี่น้องครับ มันอู้เกือบออกเห็นพี่น้องมาหลายแต่หลายว่า ดีใจขนาดครับ มาได้มาฝางเมินไปเมินเงา พอนายกกองบอกว่าคือผมมาป้าพี่น้องที่ฝางผมดีใจขนาดได้มา นี่สดลูกเจียงไฮ้มานะครับ จากเจียงไฮ้แล้วก็นั่งรถมาฝาง ดีใจขนาดแล้วก็มาเห็นสภาพ ความเป็นอยู่ของพี่น้อง ก็ขึ้นหลายอย่าง พอเมื่อก่อนนี้มาตอนเป็นนายก ก็มาช่วย หลายอย่างที่นี่ แล้วก็ กว่าจะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอยากให้ทำถนนสี่เลนเชียงใหม่ฝาง กว่าจะได้เพิ่งได้งบ68เนี่ยทำช่วงแรก14 กิโลแรกก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยกำลังทำเรื่องของ เป็นของ EIA อ่ะคือEIA เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อม ก็จะทำสิ่งแวดล้อมพื้นเรียบร้อยแล้วก็ศึกษาแต่ที่เรื่องนั่งอู้เพิ่งโทรศัพท์อู้กับรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่า มันไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนี้ไปเจาะอุโมงค์เนี่ยมันสั้นขึ้นหน่อย ก็เลยบอกว่าลองดูว่าถ้าเราเจาะอุโมงค์เนี่ย มันจะสั้นและจะโวยแล้วมันปลอดภัยตัว ก็เลยแนะนำไปที่นี่เนาะแต่ว่า14 กิโลเมตรแรกเนี่ย งบปี68ออกมาแล้วนะครับคงจะสร้างเร็วๆนี้ละ ก็เป็นห่วงครับพี่น้องครับ นี่ ประวัติยาวนาน สมัยก่อนเนี่ย บ้านผมเกิดสังกะแปงเนาะ อากงผมเนี่ยนะเป็นพ่อของพ่อเนี่ย เมื่อก่อนนี่เป็นขี่จ้างจากสังกะแปงมาค้าขายที่ฝางด้วยว่า มาไกลแต่ไกลว่า แล้วก็ ตอนนี้ ที่นี่สวนส้มนักเนาะ หน้านี้ถ้าจะเศรษฐกิจดีเพราะส้มขายดีตรุษจีนเนาะ ขายดีก่อน อัน ตรุษจีนเนี่ย คนจีนก็ใส่สีหยัง แล้วเป็นกินส้มไหมก่อน เนี่ยเขาต้องใส่สีสีแดงกินส้มไม่ได้เนอะ เพราะว่าพี่น้องครับคราวที่แล้วเนี่ย ผมมาอยู่ ตอนนี้ผมมาแล้ว ตอนนั้นมาอยู่ คนเชียงใหม่ถ้าจะ รอผมบ่ไหว ก็เลยไปเลือกสสเป็นพรรคส้มหมดอ่ะ7 คนจาก 10คราวนี้ขอคืนเนอะ ได้ก่อน มาแล้วนะมาขอทวงคืนเถอะ พี่น้องครับ17 ปีหายไป ก็ได้แต่ห่วงใยแต่ว่าวันนี้มาแล้ว ผมพยายามบอกกับพระเจ้าทั้งหลายว่า ผมหายไป17 ปี ฟังเอาผมไปเถอะผมขอทำงานใจพี่น้องจากเชียงใหม่17 ปีก่อน17 ปีก็ได้หาอายุตอนนั้น93 92เต้ากับมหาเดช มหาเดชก่อนเป็นนายกรอบสองเนี่ยแก92แก92ก็แกได้เป็นนายกตอนรอบสองแต่ผมไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นได้เป็นแค่คอยช่วยเหลือลูกสาว เพื่อเป็นนายกเป็นคนรุ่นใหม่เขาเป็นคนเฒ่าคอยช่วยคอยดันงานให้งานมันออกขึ้นมาดีๆเนาะให้งานมันได้ดีพี่น้องชาวอำเภอฝาง อากาศดีขนาดอะ หนาวก็ ตอนนี้อากาศดีนะผมชอบขนาดเลยเนี่ย จะมาอยู่ฝั่งนี้นะ พี่น้องครับ พี่น้องอำเภอฝางเนี่ย มีตุ๊กเรื่องอย่างพ่อ เอาใครเป็นหนี้เขาอ่ะ อย่างนักได้นักว่า ฮะเป็นอย่างนี้นักได้นักว่า ผมมาอยู่17 ปีนึกว่ารวยกันหมดแล้ว ตอนผมอยู่เนี่ย คนเชียงใหม่ คนทั่วประเทศมีตังใจ ผมไป17 ปีนึกว่ารวยกันหมดโอ้ขึ้นมามีตังใจ ที่ได้มาเสี่ยงหมดยังได้หนี้แม่งวะ พี่น้องครับ ตอนนี้เรื่อง โอกาสทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รัฐบาลนายกอิง ลงมือเต็มที่ที่จะสร้างโอกาสให้คนไทย คือคนไทยทั่วไปได้มีโอกาสทำมาหากินได้ แล้วก็เพื่อโอกาสลูกหลานเพื่อโอกาส สร้างคนที่มีความชำนาญสาขาต่างๆเพื่อจะได้มีรายได้นักๆพี่น้องครับ โอกาสทางเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เปิ้นบอกว่าไดว่า เปิ้นอู้มีคำอู้ว่า ถ้าคนเราเนี่ยเกิดมาจน ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่ถ้าตายจนเป็นความผิดของเขา แต่ถ้าไม่อยากตายจนยังตายจนแหมถือว่าเป็นความคิดของรัฐบาล ที่เปิดโอกาสให้คนไทยได้มีโอกาสทำมาหากินวันนี้เราจะต้องเปิดโอกาส ช่องทางทุกอย่างบอกว่าผ่านเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีกับเรื่องการเอาคนไป ฝึกไป พัฒนาในด้านเทคโนโลยีก็ดีด้านทุกๆด้านเพื่อจะให้พี่น้องได้มีโอกาสทำมาหากินได้ พี่น้องครับแล้วที่นี่ยาเสพติดนักบอก โน้นักแต่อะไร นี่กับยาเสพติดอันไหนแห้งกว่า เอาไข่ว่ายาเสพติดแห้งก็ พี่น้องอยากให้ปราบยาเสพติดเหมือนตอนที่ผมปราบคราวที่แล้วบอก รัฐบาลตั้งใจเลยนะว่า ปีนี้ ยาเสพติดกับคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกตังเราเนี่ยต้องหมดที่ใดสิ้นปีภายในปีนี้ นะครับ เป็นเรื่องที่ ต้องช่วยกันเนอะ ตอนนี้กำลัง พัฒนา ระบบที่เป็นแอปเวลาใครโดนคอลเซ็นเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วเราจะรู้ว่ามันมาจากที่ไหนที่ไหนได้ตักได้หมดแล้วก็ต่อไปเนี่ย ความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งด้านกัมพูชาด้านพม่าแล้วก็จีนเพราะว่าคนส่วนใหญ่หมู่นี้คนจีนทั้งนั้นน่ะ หมู่นี้มันก็เลยเราต้องจัดการให้หมด พี่น้องครับ วันนี้เราเดือดร้อนกันเนาะ คือ บ้านเมืองมัน ขาดการบริหารประเมิน วันนี้ผมปิ๊กมา ก็อยากจะช่วย ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้คือพี่น้องพ้นทุกข์เราสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจขึ้นนักๆและที่ไหนพัฒนาจ้าเราก็จะมาช่วยกันพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝางเนี่ย มันถนนของฝางเนี่ยมันเมินละ ต่อไปนี้ต้องพัฒนาแน่นอนว่ามัน อยู่ไกลไปฝางนะความจริงมันใกล้นิดเดียวแต่กลายเป็นไกล เพราะว่าจะไปเชียงรายก็ไกลมาเชียงใหม่ก็ไกล แต่กี้ผมนั่งรถมาจากเชียงรายมาจากอำเภอพาน ก็ผ่านแม่จันมา ก็ ถนนก็โคตรเคี้ยวเหมือนกัน เวลานี้เชียงใหม่ปิ๊กไปเชียงใหม่ก็โคตรเคี้ยวเหมือนกัน นั้นก็เลยต้องเรื่องถนนเลยเป็นเรื่องสำคัญเป็นอันดับหนึ่งที่จะต้องแก้ปัญหาให้พี่น้องที่ฝางนะครับ เรื่องยาเสพติดพี่น้องครับ เราต้องช่วยกันนะ เราต้องช่วยกันพี่น้องต้องแจ้งเบาะแส เพราะว่าต่อไปเราจะมีแอปพลิเคชันที่แจ้งทางโทรศัพท์มือถือได้เลยมันต้องไปบอกชื่อบอกเสียงบอกคือว่า ไอ้เนี่ยมันค้าขายอยู่ที่มันค้ายาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ตำบลนี้ เราก็จะ มีระบบนี่ก็จะแจ้งไปที่นายอำเภอ กับผู้กำกับ เมื่อนายอำเภอผู้กำกับจะได้ไปจัดการเขาได้ มันบอกคนนี้มันอยู่ละเนาะพอละกากอกมาเนอะกาขายมาเมินละพอละต่อไปนี้ปล่อยให้ลูกหลานได้พ้นยาเสพติดครับ บอกไปเนอะถ้าคิงมาเลิกนะตัวไผ่ตัวมันนะป่ะ พี่น้องครับ เรื่อง ปัญหาหนี้สิน ตอนนี้เรื่องหนี้บ้านหนี้รถกำลังแก้ไข แล้วต่อไปจะเป็นหนี้สถาบันการเงินต่อไปที่จะเริ่มแก้ไข พี่น้องครับ วันนี้ถ้าหนี้มันเบาบาง และเศรษฐกิจดีขึ้นพี่น้องก็จะดีขึ้น นะครับพี่น้องครับพี่น้องคนเชียงใหม่เนี่ยนะ เคยงามเคยหล่อมาก่อน วันเดียวยังมาค่อยงามมาค่อยหล่อ สงสัยเพราะหนี้ก็ ถ้าหมดหนี้นะหน้ามันใสเนาะ อย่างผมเท่าจะตายเนี่ยหน้ายังใสเพราะผมมีหนี้ ผมก็อยากให้พี่น้องอ่ะ ตึงหล่อตึงงามอ่ะ นั่นก็คือต้องหมดหนี้บ่อยๆเนาะ หมดหนี้มีรายได้ไปไหนก็ยิ้ม ยิ้ม พี่น้องที่นี่ปลูกไอ้ไหนห้องเนี่ย ป ข้าวปลูกอะ ลำไย ส้มเป็นรักอะ หอมกระเทียม ยางพารามีก่อน คือปลูกหลายอย่างจนพอบอกมีเสียงดังอย่างละน้อยอย่างละน้อย เอาอย่างนี้พี่น้องครับ วันนี้ ผมปิ๊กมาแล้ว ผมอยากแก้ปัญหาให้พี่น้อง แต่ผมอยากได้มือไม้ของผม มือไม้ของผมที่ดีที่สุด คืออบจ.สจ.และสสเนี่ยอยู่ใกล้กับพี่น้องพี่น้องมีอย่างจมได้ เอาจดหมายน้อยฝากถึงผมได้ นะครับว่ามันจะมีทุกเรื่องอย่างพ้อง ผมก็จะได้ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาช่วยกัน นะครับพี่น้องต้องให้มือไม้ผมดังนั้นขอเลือก นายกก้องเป็นนายกแห่งสมัยหนึ่งเพราะผมปิ๊กมาแล้วผมมาขอเองผมจะเฝ้าเองเพื่อมันแยกการที่ดีเนาะแยกการให้พี่น้องเต็มที่แก้ปัญหาพี่น้องได้หมดขอพี่น้องช่วยเลือกเบอร์ 2นายกก้องคือผมนะครับ ต้องเลือกสจด้วยนะก็เดี๋ยวผมมีทีมทำงานมาได้พี่น้องครับ ผมมาแล้วจะทำงานเต็มที่จะช่วยเต็มที่ ผมถึงเท่าแล้วนะฮะ เข้าใจใจไงนะ มันผมมีเวลาแล้วนะใจเหี่ยเท่าละ ใจได้40 ปีมาได้ ผมต้องตั้งความหวังไว้ก่อน อย่างน้อยๆก็17 ปีแรกแล้วที่พระเจ้าต้องคืนให้ผม เพราะผมอยู่เมืองไทยได้ไงผมติดหนี้พี่น้องนะผมต้องกลับมา ชำระหนี้โดยการฮับใจพี่น้องคนไทยต่อไป พี่น้องมาลืมผมคราวที่แล้วลืมไปชั่วคราวคราวหน้ามาลืมนะเนาะ พี่น้องครับ ใครให้ผม ถามเรื่องอย่างเล่าเรื่องอย่างพ่อ อยากเรื่อง อยากคือพี่น้องตุ๊กเรื่องอย่างไรบ้าง แต่ฝากคนฝากบอกให้ตุ๊กแต่ไหนนะดูที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้ประการตุ๊กกันตุ๊กเรื่องอย่าง ของแปง ของถูก ประเดี๋ยวกิโลเท่าไหร่2 บาทไป2 บาทเท่าไหร่ มันต้นทุน 2 บาท 10แล้วเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ราคา2 บาท 50ถึง3 บาท มาแล้วเพราะว่าตอนนี้ หอมบัว ตั้งนอกบอกว่าอะไรแต่กระเทียมตั้งนอกส่งมานัก ไม่หอมบัวพอให้บริหอมบัวขายได้หน่อยแต่ของกระเทียมเนี่ยกระเทียมจีนนักขนาด กระเทียมจีนนัก ต่อไปเนี่ยผมจะคือเขาคอยพอ เรื่องของที่มันไหลข้ามไปข้ามมาเนี่ยคือมันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถ้าเขาเข้ามามีระบบที่ถูกต้องเสียภาษีที่ถูกต้องหรือลักลอบอย่างที่เราก็สู้กันได้ ถ้า ลักลอบเข้ามาเนี่ยมันสู้กันมาได้นะครับวันนี้เราต้องระวังเรื่องของการลักลอบเอาของเถื่อนเข้ามาบ้านเรา พี่น้องครับ พี่น้อง มีเรื่องเกษตรและมีเรื่องอย่างที่เดือดร้อน ลองเล่าผมฟังว่า
วัวควายมีราคาเจ้า
นี่กำลังจะแก้นี่ตอนนี้กำลังแก้ตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้ว400,000 กว่าราย เรื่องของ หนี้รถ กับหนี้บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านเพื่อคนไทยได้ดูก่อนได้ดูข่าวก่อน บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยเชียงใหม่ ก็จะเริ่มตั้งแต่ในเมืองชานเมือง แล้วก็ ต่อไปความต้องการถ้าความต้องการมีที่ไหนก็จะสร้างที่นั่น สร้างโดยที่มันต้องมีเงินดาว เพื่อจะให้คนไทยเนี่ยที่ฝันอยากมีบ้านจะได้มีบ้านได้ นะครับเราที่ต้องมีเงินดาวตอนนี้30 บาทยังใช้กันอยู่ก่อน สอบก่อน ตอนนี้30 บาทกลายเป็นว่าไปรักษาโรงยาไหนก็ได้หมด ก็คล่องขึ้นเพราะว่าเอาระบบจริงๆแล้วเนี่ยตอนระหว่างผมอยู่เนี่ยผมก็สั่งให้ทำระบบไอทีมันดีๆเพื่อจะได้ใช้ไปที่ไหนก็ได้ปรากฏว่าโอ้โห10 กว่าปี เพิ่งจะทำได้ มัน ระหว่างผมมาอยู่เนี่ยมันขาดการพัฒนาไปหลายเรื่องเพราะนั้นผมปิ๊กมาเนี่ยผมจะต้องเร่ง เพราะว่ารัฐบาลนี้มีเวลา2 ปีปลายแล้วเลือกตั้งเมื่อหน้าแถมรอบหนึ่ง4 ปีผมมั่นใจว่าคนไทยจะเลือกคือเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลแหมก็มั่นใจว่าพี่น้องครับ สถานะที่เคยมีความสุขสบายตอนช่วงผมเป็นนายกของไทยรักไทยจะกลับคืนมาสู่ประเทศไทยเราจะต้องพยายามทำให้ได้ พี่น้องต้องช่วยกันนะครับช่วยกันพี่น้องครับ วันเสาร์นี่นะเลือกตั้งอ่ะ วันเสาร์เป็นวันที่ 1แต่ต้องเลือกเบอร์ 2วันที่ 1ห้ามเลือกเบอร์ 1นะเบอร์ 2เอานะ วันที่ 1เป็นวันเลือกตั้งอบจ.ก็เลยผมมากราบขอพี่น้องทุกคนว่าผมขอช่วย คือกองไปเป็นมือไม้ผมในการทำงานเพื่อจะได้แก้ปัญหาให้พี่น้องได้ถึงที่และมีสจ.อยู่ประจำทุกที่เพื่อจะได้ใกล้ชิดพี่น้องมีอย่างก็ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการซอฟต์พาวเวอร์ที่จะพยายามฝึกความชำนาญของคนไทยในสาขาต่างๆที่มีความชำนาญอยู่แล้วเช่นเรื่องของมวยไทยเรื่องของทำกับข้าวเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายเพื่อจะได้มีรายได้ดีขึ้นพี่น้องเชื่อไหมว่า หลายประเทศ ที่ผมไป ร้านอาหารดังๆในหลายประเทศปรากฏว่า เชฟหรือหัวหน้าพ่อครัวเนี่ยเป็นคนไทยนะ เพราะฉะนั้นเอาช่องทางที่คนไทยจะไปทำมาหากินในเมืองนอกก็ยังมีเยอะในกรุงเทพก็มีเยอะในเมืองเชียงใหม่ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาฝีมือกันผมก็จะช่วยพัฒนาพี่น้องคือช่วยพี่น้องใจโดยใช้อบจ.กับมหาวิทยาลัยช่วยกัน คัดพี่น้องช่วยกันคัดมาสมัครแล้วก็เทรนมาฝึกเสร็จเรียบร้อยก็ ไป มีรายได้ดีขึ้น พี่น้องครับแถมอันหนึ่งนะ แถม2 อาทิตย์เนี่ย ก็จะมีนางแบบระดับโลก แวะมาหาผม เพื่อจะปรึกษากันว่าจะแย่ใดหรือคนไทย ได้ไปสู่เวทีโลกพ่อง ผมก็เลยแนะนำผมก็เลยบอกกับ คนนั้นว่าผมอยากได้ คนไทยที่ เป็นคนไทยโดยที่ไม่ได้ ไปศัลยกรรมอย่างสักอย่างอะ เพราะนั้นใคร อยู่บ้าน บ่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปศัลยกรรม ไม่ต้องไปทำอย่างสักอย่างเอาธรรมชาติของความเป็นคนไทยนี่แหละ เอามาคัดและคนต่างประเทศเขาจะนิยมกันก็เลยจะบอกว่าจะคัดละอ่อนตั้งแต่ 14-15 ขึ้นไปเนี่ยที่มีจนถึง 25เนี่ยที่มีหน่วยก้านดีๆเอาไปฝึกเพื่อเป็นนางแบบ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปศัลยกรรมอย่างทั้งสิ้นแล้วก็จะเอานางแบบระดับโลกเนี่ยมาช่วยฝึกช่วยสอนมือนะครับสร้างโอกาสอย่างเดียวและอันหนึ่งก็คือ เรื่องของทุนการศึกษา ตอนสมัยผมอยู่เนี่ยมันมีทุนที่ ดาวอ่อนเรียนเก่งส่งไปเรียนต่อเมืองนอกวันนี้ปิ๊กมาใหม่ละทุนนี้จะปิ๊กมารอบหนึ่งนะครับนายกอีประกาศแล้วว่าจะให้ทุนการศึกษาแก่ละอ่อนคนไทยทุกอำเภอหนึ่งอำเภอไปเรียนนอกหนึ่งคน นะครับและที่เหลือบางส่วนก็จะเข้าไปเรียน ภาคฤดูร้อนไปเรียนภาษาอังกฤษที่เมืองนอกพ่อง หรือว่าเอาครูฝรั่งมาสอนที่เมืองไทยพ่อง ก็จะทำให้คนไทยเนี่ยได้รับการพัฒนาหนักขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ก็มีเรื่องต้องทำกันนักนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง ไว้วางใจพรรคเพื่อไทย แล้วก็ขอมือไม้เฮาให้ครบ จะได้ทำงานได้เต็มที่ พี่น้องจะได้แก้ปัญหาพี่น้องได้ พี่น้องจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องชีวิตต่อไปจะได้เบาขึ้นนะครับ ทั้งหนี้สิน ทั้งปัญหาสุขภาพ ทั้งปัญหาการศึกษาลูกหลาน ทั้งเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการพัฒนาถนนสี่เลน เรื่องราคาสินค้าเกษตร จะได้รับการดูแลจากพรรคเพื่อไทยเป็นหมดครับ พี่น้องครับ ครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากพี่น้องกำนะครับ ว่าทักษิณมาเอง มาขอพี่น้อง ขอพี่น้องช่วยไปบอกพี่บอกน้อง บอกเพื่อนฝูงว่าวันที่ 1 นี้ขอเลือกก๊องเบอร์ 2 นายกก๊อง และสจ. เพื่อเป็นมือไม้ทักษิณมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากกันนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้ว บอกพี่น้องที่บ้านค่ำกา เดินทางไกลก่อ ชัยปราการ ชัยปราการ 10 กว่ากิโลอะ 9 โล 20 โล 20 โล พี่น้องครับ ได้มาเมินไปเมินเงา ก็มันเมินส่วนหนึ่งก็คือ เขาเอาผมไปไว้เมืองนอก ปิ๊กมาแล้วยังไปไว้โฮงยา เพิ่งจะได้ออกมาเนี่ย หันเดือนแห่งตะวันนี่นะ พี่น้องมัน เวลามาเจอพี่น้องนัก มันปลื้มใจอะ มันม่วนอกม่วนใจ นะ พี่น้องครับ คราวที่แล้วเนี่ย นายกก๊องเนี่ย ผมอยู่เมืองนอกก็เขียนจดหมายมาขอพี่น้อง พี่น้องก็โหวตหื้อคะแนนได้ตั้ง 400,000 ปลาย คราวนี้มาเองนะ ขอเต๊อะ หื้อนักกว่านั้นเนอะ ถ้าเจียงใหม่นี่นะ ทักษิณมาเอง มาปราศรัยเอง มาขอเอง แล้วก๊านนี่นะ อายขนาดเลยนะ แต่เดียวแทนที่จะหน่อไม้เพื่อจะใส่ปิ๊ก ผมเลยต้องเอาปิ๊กคลุมหัวแทนอย่างนี้เลย นะ หน่อไม้ปิ๊กผมมีละ เพราะว่าปิ๊กผมก็ยืมมาหดมาหด พี่น้องต้องช่วยเนอะ ฮักษาหน้ากันหน่อยเนาะ จะได้ไม่ใช่ฮักษาหน้า ฮักษามือไม้ไว้ทำงานให้ผมกำ ผมจะได้แก้ปัญหาพี่น้องเนาะ นะครับ ครับจะไปลืมนะครับแล้วก็เราจะปะกันบ่อยๆผมจะมาบ่อยๆถนนมันบัดแล้วจะมาเยี่ยมตลอดนะ ต้องเอาจนแล้วจะ มาเยี่ยมจนถนนแล้วจนพี่น้องรวยมันยิงงามประจายหล่อแล้วค่อยมา แล้วหลังจากนั้นก็ไปย้ำเพราะมาจากเป็นยิงงามประจายหล่อถนนเรียบร้อยแล้วมีความสุขกันหมดแล้ว ผมก็ไปแอวได้แล้วกันตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ขอทำงานก่อนเนาะพี่น้องครับก็ขอขอบคุณครั้งเนอะพี่น้องเนอะวันเสาร์นี้จะไปเลือกนายกกองให้ผมเนอะเบอร์ 2นะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กำลังใจดร.ทักษิณชินวัตรดังๆ 30,000 คนดังๆฝางฝางฝาง แม่อายแม่อาย ชัยปราการ 3 อำเภอรวมกันดังๆ
ขอเสียงยืนยันจะเลือกเบอร์2ดังๆเลยจ้า
กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักเคารพทุกท่านนะครับมาร่วมให้กำลังใจกับเวทีปราศัยอย่างเป็นทางการของพรรคเพื่อไทยพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเบอร์
เลือกเบอร์2ส่งนายกก๊อฟมาเป็นนายกอบจ.อีกหนึ่งสมัยนะคะ ส่งเสียงยืนยันดังๆเลยเจ้า
กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักเคารพนะครับวันนี้มาร่วมให้กำลังใจมาร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ
ดร.ทักษิณชินวัตรครับลูกหลานคนเมืองคนบ้านเฮาคนเชียงใหม่วันนี้กราบขอบคุณสูงครับปรบมือส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองดังๆครับพี่น้องครับ
วันที่1 กุมภาพันธ์นะคะเข้าคูหากาเบอร์2ส่งนายกก๊อฟไปเป็นนายกอบจ.อีกหนึ่งสมัยดังๆยาวๆเจ้า
สำหรับเวทีของพรรคเพื่อไทยนะครับวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งเวทีที่เชียงใหม่นะครับไปให้กำลังใจกับพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกก้องนะครับสู่สมัยที่2เบอร์2พิชัยเลิศพงษ์อดิศรเอ้าส่งเสียงกองเชียร์แฟนคลับจากฝางดังๆครับพี่น้อง
กลับบ้านไปนะคะไปบอกลูกบอกหลานบอกพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะคะเข้าคูหากาเบอร์2นะเจ้า
สำหรับวันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยครับคุณตรีชฎาศรีธาดาผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดท่านณัฐวุฒิใสเกลือทีมงานนะครับท่านสสกัตยาสวัสดิผล คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์คุณวรชัยเหมะทีมงานของสวก้องนะฮะนายกก้องพิชัยเลิศพงศ์อดิศรสจในพื้นที่ฝางทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณน้องนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ